และนี่ก็คือ realme Narzo 50i นะครับ สมาร์ทโฟนที่เหมาะกับสายมินิมอลมากๆเลย เห็นสีสันบนตัวเครื่องไหมสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ดูแล้วน่ารักฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวเพื่อนๆ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ realme Narzo 50i นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกข้อดี ข้อเสียสำหรับรุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมรีวิว realme Narzo 50i กันได้เลยครับ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากหน้าจอสำหรับ realme Narzo 50i ตัวนี้นะครับ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ การดู YouTube เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับ นี่คือความสามารถของฮาร์ดแวร์ที่สามารถดูได้นะ แต่ก็จะมีเป็นบางคลิปแหละที่ YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้ บางคลิปอาจจะดูได้ถึง 1080p หรือบางคลิปเนี่ยอาจจะดูได้ถึง 1440p นะครับ สีสันความสว่างความคมชัดเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะกับจอ IPS นะฮะ สีสันจะประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนคนที่เป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวนะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นั่นเอง เวลาที่ไถดูฟีดข่าวเนี่ยอรรถรสมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 269 ppi นะครับ แน่นอนว่าใน rate ราคาประมาณไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยหลายๆคนนะฮะชอบทักมาถามว่าเล่น 2 หน้าจอได้หรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้นะฮะน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าไม่รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นคนชอบเล่น 2 แอปพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะผิดหวังไปกันเล็กน้อยนะฮะมาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ใช้ CPU เป็นของ Unisoc SC 9853A นะครับ การทำงานของ CPU ตัวนี้จะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 คอนั่นเอง ซึ่ง 8 หัวที่ว่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A55 ทั้ง 8 หัวเลยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Power VR GE 8322 ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมนะฮะ CPU ตัวนี้มันเน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครจะเน้นในเรื่องของเกมแล้วก็ผมแนะนำว่าควรปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆ หรือปรับมาตรฐานเนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับ น่าแปลกใจนิดนึงตรงที่ว่ารุ่นนี้สามารถเล่นได้แบบ 60 frame rate ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลย test แบบ 60 frame rate ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งการที่ผมได้ไปลอง test มาเนี่ยผมบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ถ้าเวลาที่เดินนะครับยังไม่ใช่ช่วงเข้าตีเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 44 45 อยู่ประมาณนี้นะครับนะ60 frame rate จะวิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเผื่อว่าช่วงชุลมุนหรือว่าช่วงเข้าตีเนี่ย frame rate ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงที่ตกลงมาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38 ถึง 39 นะฮะในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างอยู่สักหน่อยนึงนะฮะอันนี้คือเล่นภายในอุณหภูมิห้องแอร์นะในเรื่องของความร้อนก็ยังมีบ้างนะครับมาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะเพราะว่ารุ่นนี้ได้แรมมาที่4 กิกนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ชอบเปิดแอปพลิเคชันและหลายแอปพร้อมๆกันเล่นทั้ง Line เล่นทั้งเฟซเล่น YouTube TikTok Instagram อะไรแบบนี้เนาะสามารถสลับแอปไปมาได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับปกติแล้วใน rate ราคานี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แรม3นะเท่าที่เคยเห็นแต่ว่าตัวนี้ก็ได้มาถึงแรม4เลยนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะครับส่วน ROM ให้มาที่ 64 กิกนะครับในส่วนของ ROM เนี่ยยังคงเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน 5.1 อยู่นะยังไม่ใช่พวก UFS 2.1 2.0 อะไรแบบนั้นนะครับถ้าหากว่าพื้นที่การจะเก็บข้อมูลไม่เพียงพอแล้วก็เพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับสำหรับรุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ 256 กิกมาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการครอบทับด้วย realme UI Gold Edition นั่นเองนะครับมาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงไว้ที่ f 2.2 ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มาใช้งานทั้งหมด 1 ตัวนะครับเพื่อนๆความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงไว้ที่ f 2.0 เรียกความรู้สึกส่วนตัวของผมนะใน rate ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 เนี่ยผมคิดว่าจริงๆน่าจะมีกล้องมาให้สัก 2 ตัวนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะใส่เป็น AI lens มาก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นเลนส์ depth มาก็ได้หรือจะเป็น macro ก็ได้นะครับอันนี้ให้กล้องมาตัวเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะให้มาน้อยไปสักนิดนึงนะ มาดูกันที่เรื่องของ Wi-Fi กันหน่อยนะครับน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่ารุ่นนี้มันรองรับได้แค่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นเอง 5.0 นี่คือยังไม่รองรับนะในส่วนของระบบ Security นะครับรุ่นนี้สามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้านะฮะได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องหรือว่าด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยไม่มีมาให้นะฮะมาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันหน่อยนะครับทุกคนความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับในความรู้สึกส่วนตัวผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วเพื่อนๆตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะครับตัวนี้จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์เท่านั้นการชาร์จตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100% เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆนะครับอาจจะประมาณ 3 ชั่วโมง 10 นาที 20 นาทีประมาณนี้เนาะเท่าที่ผมได้ลอง test มา อาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเหมาะกับการชาร์จก่อนนอนอะไรแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของพอร์ตชาร์จนะครับ โอ้โห ยังคงเป็นไมโคร USB อยู่นะฮะ อันนี้น่าเสียดายมากๆเลย ในยุคนี้สมัยนี้ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น Type C ได้แล้วนะ หลายๆแบรนด์นะครับ ใน rate ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้ Type C กันแล้วนะ มาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับ ผมไป test ด้านนอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลย ถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับในเรื่องของสีสันเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นออกแนวจืดๆสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโทนแสงเนี่ยอาจจะเป็นติดเหลืองหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสีสันที่ได้เนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นแบบแนวประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนการถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ผมถือว่าการถ่ายแบบ Portrait เนี่ยดีกว่าการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะ <laughs> การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลัง ผมถือว่ารุ่นนี้ทำได้ค่อนข้างดีแล้วครับ AI เนี่ยค่อนข้างฉลาดมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์เขาจัดการในเรื่องของขอบเนี่ยได้ดีมากๆ ไม่มีส่วนที่เบลอกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องข้อเสียของการถ่ายแบบ Portrait ตัวนี้อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของโทนแสงเนี่ยที่อาจจะเป็นออกแนวจืดๆและติดเหลืองไปสักนิดนึงมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ กับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ่ายย้อนแสงได้ดีมากๆเลยนะ ผมแนะนำเลยว่าถ้าไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยเปิด HDR ไว้เลยนะครับทุกคน รูปถ่ายที่ได้ออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สีสดดีทีเดียวเพื่อนๆกับการถ่ายย้อนแสงนะ ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีมาก ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าบางสถานการณ์เนี่ยสีสันอาจจะเป็นจืดๆเหลืองๆสักนิดนึงนะ มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 720p 30 frame rate นะครับ น่าเสียดายมากๆ คือ realme ให้มาน้อยไปสักหน่อยนึงในราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 ต้นๆ 3,000 ปลายๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาให้ 1080p 30 frame rate มาให้ใช้งานนะ แต่ว่าตัวเนี้ยให้มาน้อยอ่ะ 720p เองในเรื่องของความคมชัดนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เหมาะกับการแบบถ่ายเล่นๆอะไรอย่างนี้มากกว่า ไม่เหมาะกับการที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับ สีสันของวิดีโอ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นจืดๆติดเหลืองด้วยนะครับ ในเรื่องของมุมมองเนี่ยผมถือว่ามุมมองค่อนข้างดีนะ เพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว สีสันความคมชัดมันก็เลยได้ประมาณนี้ครับทุกคน มา test กันในส่วนของงานวิดีโอกันหน่อยนะครับสำหรับ realme Narzo 50i นะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเขาสามารถอัดได้แค่ 720p 30 frame rate นะครับ นี่คือระยะที่กางสุดแขนจะประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่แคบนะ ในเรื่องของความคมชัดก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเพื่อนๆ 720p เทคการเดินก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้นิ่งมากอ่ะ วิดีโอราคานี้ไม่มีกันสั่นอยู่แล้ว มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ กับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้ง ผมถือว่ารุ่นนี้ก็โอเคนะฮะ สามารถถ่ายได้แบบไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในที่แสงน้อยอะไรแบบนี้เนาะ บางครั้งวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นติดมืดๆจืดๆสักนิดนึง เวลาเดินอาการสั่นก็ยังคงมีนะครับ เพราะว่าในเรทราคานี้เขาไม่ได้ใส่กันสั่นมาให้อยู่แล้ว มา test กันในส่วนของงานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ กล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ นี่คือย้อนแสงเนาะจะได้ประมาณนี้ การจับโฟกัสเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการสลับฉากไปมาแบบนี้เนาะ มา test กันในส่วนของงานลำโพงกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้ลำโพงเนี่ยมาอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเวลาที่เราวางโทรศัพท์มือถือไว้แนบโต๊ะแบบนี้ แนบโซฟาอะไรแบบนี้นะ เสียงเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบอื้อๆแบบดังไม่ค่อยชัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แนะนำนะฮะว่าถ้าใครจะฟังเพลงอะไรแบบนี้นะ วางโทรศัพท์คว่ำหน้าไว้จะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ โอเค มาลองฟังกันหน่อยนะฮะกับช่อง Apple K Channel นะฮะ ขออนุญาตจริงๆนะฮะ ยืมเพลงมา test กันหน่อยเนาะ
เสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารัก
อันนี้คือเปิดสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ
คำเดียว หากว่าไม่รักใคร ไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่
เบสค่อนข้างบางนะตัวนี้
เสียใจ แต่ไม่มีทางใด ไม่มีสักคน หนีพ้นความรักได้
เสียงกลางเสียงคนร้องก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ
ไม่ว่าเก่งแค่ไหน
อาจจะไม่ได้คมมากเนาะ
แพ้รักได้ทุกคน
อ่ะจะประมาณนี้ครับทุกคน โอเค ท้ายสุดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องของรุ่นนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ฝาหลังของตัวเครื่องผลิตมาจากงานพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวเคสของเขานะฮะ นี่เคสตัวกลางตัวนี้นะ กับฝาหลังเนี่ยหล่อเป็นงานชิ้นเดียวกันเลยนะฮะ เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการลดต้นทุนประมาณนี้เนาะ ไม่อยากแยกระหว่างเคสกลางกับฝาหลังนะฮะ อ่ะมาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันบ้างนะฮะเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องก่อนเลยฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ตามมาด้วยไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับตัวนี้ยังคงเป็นพอร์ตไมโคร USB อยู่ฝั่งขวาของตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่างานวิดีโอของผมที่ผมไป test มาเนี่ยเสียงรบกวนด้านนอกนะฮะเข้ามาภายในวิดีโอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับโอเคการดีไซน์จะประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนและนี่ก็คือรีวิว realme Narzo 50i นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับใครที่กำลังเปลี่ยนจากมือถือปุ่มกดมาเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถรองรับแอปธนาคารได้นะฮะรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนทุกคนอ่ะค่อนข้างครบถ้วนแล้วยังไงก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ